วันนี้พบกับเซลปิ่นเช่นเคยนะครับผมวันนี้เซลปิ่นจะพามาดูเจ้าคันนี้ครับผม Revo D Cab รุ่น Mid นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหน้าก่อนนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเซลปิ่นพาชมครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผม นี่แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ ผมก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ คิ้วกระจังหน้าเป็นแบบสีดำนะครับ ตัดด้วยชุดแต่งเป็นสีโครเมียมนะครับ ให้ความโดดเด่นนะครับ ผมตัวนี้ทันสมัยมากนะครับ ผมแล้วก็ชายล่างเป็นสีเทานะครับ คันนี้ตกแต่งนะครับ เคลือบสีเซรามิกมาเรียบร้อยนะครับ ผมรับประกัน1ปีด้วยนะครับ ผมและได้มาด้านข้างตรงนี้ครับ ผมคิ้วตกแต่งเป็นสีเทานะครับ เหมือนล็อกโคเลยนะครับ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ ผม มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ยางคุณภาพดี แล้วก็คิ้วกันสาดเป็นของแท้ตกแต่งจากโตโยต้านะครับ ผมได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็รองมือเป็นลายเคฟลานะครับ รุ่นยอดฮิตจากโตโยต้านะครับ เป็นของแท้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาชมด้านในครับ ด้านในนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ผมเป็นหนังแท้จากโรงงานนะครับ ผม เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ สวยงามแบบนี้เลย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ผมมาพร้อมกับปุ่ม power mode eco mode แล้วก็จอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงควบคุมระบบความปลอดภัยรับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยได้เลยนะครับ นี่สวยงามแบบนี้เลย มาพร้อมกระบะไลเนอร์เป็นของแท้จากโตโยต้านะครับ ผมมีชุดยึดนะครับ ผมเป็นสแตนเลสอย่างดีไม่เป็นสนิมนะครับ นี่ครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่สวยงามเลยครับ ไล่มาด้านท้ายครับ ผมด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ มาพร้อมกับมือจับโครเมียม พร้อมกับกล้องช่วยมองหลังแล้วก็มีกันชนท้าย พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ 4 จุดด้านท้าย เพิ่มความปลอดภัยอีกระดับหนึ่ง เดี๋ยวพามาดูด้านข้างฝั่งนี้ครับ เข้ามาตรงนี้ครับแผงข้างนะครับ ผมเป็นกระจกไฟฟ้าทุกบาน แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับผม ราคาคันนี้อยู่ที่ 891,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจรถยนต์รุ่นนี้ อย่าลืมทักมาสอบถามเพิ่มเติม โปรโมชั่นต่างๆ ได้นะครับผมที่เซลปิ่นนะครับผมโตโยต้านวนคร วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ